สวัสดียามเช้าครับผมเพื่อนๆวันนี้เข้าวันศุกร์ที่ สิบ กรกฎาคมแล้วนะฮะก็วันสุดท้ายของวันทำงานแล้วก็วันสุดท้ายของการเรียนนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ก็จะได้หยุดยาวพักผ่อนกันแล้วเนาะอย่างน้อยสองวันก็ยังดีนะฮะ ก็เมื่อคืนนี้มีแข่งกันครบถ้วนครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลีกาสเปนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีรวมไปถึงเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษที่มีมีเหลืออยู่หนึ่งคู่นะฮะ ก็เดี๋ยว หวังว่าคงจะได้ยินเสียงกันนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวขอไปเริ่มกันที่ผลศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้ก่อนเลยดีกว่านะฮะก็ปรากฏว่า สามคู่นะครับผมมี บอร์นมัธครับโอ้โหหลังจากที่ฟอร์มย่ำแย่มาหลายเกมครับก็เมื่อคืนนี้ยันเสมอกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้ ศูนย์ศูนย์ ครับก็ แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนก็สเปอร์ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ที่ได้มาแค่หนึ่งคะแนนแต่ว่าบอร์นมัธต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจครับหนึ่งแต้มที่ได้มานี่มีผลอย่างยิ่งต่อการลุ้นหนีตกชั้น คู่ต่อไปเอเวอร์ตันก็เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่งหนึ่ง ครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนก็ฟอร์มค่อนข้างสูสีกันนะสองทีมนี้แล้วก็ปิดท้ายด้วยแอสตันวิลล่าครับแพ้ให้กับแมนยูไนเต็ดไป ศูนย์สาม ก็เกมนี้ ผมนั่งดูอยู่ด้วยนะครึ่งแรกวิลล่าพอสู้ได้ครับแต่ว่าไม่คมเองครับก็เป็นแมนยูที่คมกว่าก็เลย นำไปจากจุดโทษของบรูโน่แล้วก็เมสันกรีนวูดยิง ลูกที่แบบคมกริบ เข้าไป สองศูนย์ แล้วครึ่งหลังแมนยูก็ไม่ได้อีกลูกจากปอป็อกบานะฮะก็เลยนำห่างเป็น สามศูนย์ จบเกมก็เลย จบไปด้วยสกอร์นี้นั่นแหละคว้าสามแต้มไปนะฮะ แป๊บหนึ่งนะขอเช็คว่าได้ยินเสียงกันอยู่หรือเปล่านะครับผม <coughs> ได้ยินเสียงใช่ไหมครับ โอเคงั้นผมไปต่อเนาะก็ตารางคะแนนนะตอนนี้นะฮะหลังจากที่จบ การแข่งขันไปเมื่อคืนก็แต่ละทีมตอนนี้เตะครบสามสิบสี่เกมและเหลือ การแข่งขันอีกแค่สี่นัดเท่านั้นเองนะฮะ <coughs> เมื่อคืนนี้แมนยูหลังจากที่ชนะมายังอยู่ที่ห้าเหมือนเดิมครับแต่คะแนนเพิ่มเป็นห้าสิบแปดคะแนนตอนนี้ไล่บี้เชลซีที่อยู่ที่สามเนี่ยอยู่สองคะแนนแล้วก็ไล่บี้เลสเตอร์ที่มีอยู่ห้าสิบเก้าที่อยู่ที่สี่เนี่ยเหลืออยู่แค่คะแนนเดียวนะครับโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้ลุ้นสนุกครับสำหรับการแย่งชิงตำแหน่ง top four คือตำแหน่งโควต้า top four ตอนนี้ คือผมยังยึด แบบเดิมไปก่อนนะนั่นก็คือสี่อันดับแรกเนี่ยไปแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่า ผลของแมนซิตี้ที่ยื่นอุทธรณ์ไปเนี่ยมันยังไม่ออกมาว่าแมนซิตี้จะ ยื่นอุทธรณ์ผ่านหรือเปล่าในการโดนโทษแบนฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้านะก็ตอนนี้ยังยึดเป็นของเดิมไปก่อน ซึ่ง แมนยูก็เหลืออีกสี่เกมนะเดี๋ยวมีโปรแกรมเบาๆครับก็ไม่ไม่ไม่หนักมากเจอทีมท้ายตารางครับก็คงจะประมาณที่เจอกับบอร์นมัธเจอกับทางไบรตันเจอกับทางแอสตันวิลล่าเนี่ยแหละ แต่นัดสุดท้ายเนี่ยแหละที่จะเจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้ถ้าคะแนนยังเป็นอย่างนี้นะห่างกัน ทีมละหนึ่งคะแนนเนี่ย ก็บอกเลยว่า โอ้โหนัดสุดท้ายนี้เป็นนัดตัดสินยิ่งกว่าชิงแชมป์อีกนะในการลุ้นไป top four เพื่อไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าครับ ก็แมนยูตอนนี้ไล่เชลซีกับเลสเตอร์อยู่แล้วก็ตอนนี้ทิ้งห่างวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์มาเป็นหกคะแนนแล้วฮะก็ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งกับทีมที่ตามมานะไม่ว่าจะเป็นวูฟ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลรวมไปถึงท็อตแนมฮอสเปอร์ที่เมื่อคืนนี้พลาดท่าทำได้แค่เสมอครับนั่นหมายความว่าทีมที่อยู่ล่างแมนยูลงมาฮะ เต็มที่นะก็ลุ้นได้แค่ยูโรปาลีกครับเพราะว่ามันการแข่งขันมันเหลืออีกแค่สี่เกมเท่านั้นเองอีกสิบสองแต้มให้ ให้ให้เก็บเนาะ และหลายๆทีมก็ตัดแต้มกันเองด้วยก็บอกเลยว่า ยากครับที่จะมาลุ้นไปแชมเปี้ยนส์ลีกคงจะเหลือแค่สามทีมนี้เนี่ยแหละเชลซีเลสเตอร์แล้วก็แมนยูไนเต็ด ส่วนโซนท้ายตารางฮะโซนตกชั้นนะครับผมสามทีมสุดท้าย เมื่อคืนนี้บอร์นมัธได้หนึ่งแต้มมาเนาะก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่สิบแปดมีเป็นมีเพิ่มเป็นยี่สิบแปดคะแนนก็ ห่างจากโซนปลอดภัยนั่นก็คือวัตฟอร์ดเนี่ยสี่ เอ้ยสามคะแนนด้วยกันครับนั่นหมายความว่าบอร์นมัธก็ยังมีโอกาสลุ้น เลื่อนหนีตกชั้นออกจากโซนอันตรายได้ครับก็มีลุ้นที่จะหนี เพื่อที่จะแซงวัตฟอร์ดเวสต์แฮมพวกนี้พอได้อยู่ฮะแล้วก็วิลล่าก็เช่นกันแม้ว่าเมื่อคืนนี้จะแพ้ไปเนาะแต้มก็ยังห่างจากโซนปลอดภัยแค่สี่คะแนนเท่านั้นเองยังเหลืออีกการแข่งขันอีกสี่นัดสิบสองแต้มให้เก็บครับดังนั้นถ้าทั้งบอร์นมัธทั้งวิลล่าเนี่ยชนะไปได้เรื่อยๆครับมันก็มีโอกาสสูงที่จะหนีโซนตกชั้นได้ครับ ต่างจากนอริชซิตี้นะที่ตอนนี้ห่างจากโซนตกชั้นสิบคะแนนถ้านัดหน้านอริชซิตี้เนี่ยแพ้ขึ้นมาเอ้ยเสมอขึ้นมาหรือไม่ชนะขึ้นมาฮะ ตกชั้นทันทีเลยนะครับผมเพราะว่าแต้มเนี่ยจะตามไม่ทัน อันดับสิบเจ็ดแล้วนะครับผมก็ มีโอกาสสูงที่นอริชซิตี้จะไปเป็นทีมแรกเนาะ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปก็เข้าสู่เกมที่สามสิบห้าแล้วเดี๋ยวเตะกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้นี่แหละก็จะมีวันเสาร์เนาะเป็น Norwich City เจอกับ West Ham United อันนี้เป็นเกมสำคัญของ Norwich City เลยถ้าอยาก ลุ้นหนีตกชั้นได้ในเฮือกสุดท้ายครับต้องเอาชนะ West Ham United ให้ได้ซึ่ง West Ham ตอนนี้เขาก็อยู่ จ่ออยู่ปากเหวเหมือนกันครับก็ต้องเอาชนะให้ได้เช่นกันนะฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกในการลุ้นหนีตกชั้น วัตฟอร์ดครับเล่นในบ้านเจอกับนิวคาสเซิลก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรทั้งคู่แล้วครับลิเวอร์พูลเดินลิเวอร์พูลก็จะเจอกับเบอร์ลี่ครับคู่นี้ลิเวอร์พูลเดินหน้าทำสถิติเก็บหนึ่งร้อยคะแนนอยู่นะฮะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับเชลซีครับอันนี้ก็คู่สำคัญครับตัดแต้มกันเองนะในการลุ้น top four ไบรตันเจอกับแมนซิตี้ครับอันนี้ก็เป็นเกมในวันเสาร์นะฮะส่วนวันอาทิตย์ที่สิบสองมีวูฟเจอเอเวอร์ตันแอสตันวิลล่าเจอคริสตัลพาเลซแล้วก็คู่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับสเปอร์เจอกับอาร์เซนอลครับแล้วก็คู่ดึกเป็นบอร์นมัธเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ ส่วนคู่สุดท้ายของเกมในนัดที่สามสิบห้าครับเตะคืนวันจันทร์นะครับต่อเช้าวันอังคารที่สิบสี่กรกฎาคมก็จะเป็นแมนยูเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะครับผม ขอเช็คนิดนึงว่าเสียงเสียงยังมีอยู่เนาะโอเค ไปกันที่โปรแกรม The Championship เมื่อคืนนี้ฮะก็เป็นคู่สุดท้ายของเกมที่ สี่สิบสอง ครับปรากฏว่าลีดยูไนเต็ดครับปลดปล่อยพลัง ที่ซ่อนเร้นมาถล่มสโต๊กซิตี้ไป ห้าศูนย์ ด้วยกัน ซึ่งก็เพียงพอที่จะทำให้ลีดเนี่ยทำคะแนนแซงเวสต์บรอมวิชอัลเบียนขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งที่ แปดสิบเอ็ด คะแนนเนาะเวสต์บรอมตอนนี้อยู่ที่สองมี แปดสิบ คะแนนก็ถือว่าค่อนข้างสูสีและมีโอกาสสูงที่ทั้งสองทีมนี้จะพาเลื่อนชั้นขึ้นพรีเมียร์ลีกอัตโนมัติด้วยกันทั้งคู่ฮะแต่ก็ต้องอย่าลืมอย่าประมาททางเบรนท์ฟอร์ดที่คะแนนแรงขึ้นมานะฮะซึ่งตอนนี้โซนเพย์ออฟเนี่ยอันดับสามตอนนี้เป็นเบรนท์ฟอร์ดมีเจ็ดสิบห้าคะแนนอันดับสี่ฟูลแลมเจ็ดสิบสามอันดับห้าฟอเรสต์หกสิบแปดแล้วก็อันดับหกเป็นคาร์ดิฟซิตี้มีหกสิบสี่ซึ่งใน โซนเพย์ออฟสี่อันดับเนี่ย ยังมีโอกาสที่จะถูกสอดแทรกขึ้นมาได้อีกนะครับเพราะว่าทีมที่อยู่ข้างล่างคาร์ดิฟลงไปดูดิ เอ่ออันดับเจ็ดสวอนซีมีหกสิบสามเปรสตันหกสิบเอ็ดดาร์บี้เคาน์ตี้หกสิบเอ็ดแบล็กเบิร์นห้าสิบเก้ารวมไปถึงมิลวอลที่มีห้าสิบเก้าครับเพราะว่าการแข่งขันมันเหลืออีกสี่เกมมันยังมีอีกสิบสองแต้มให้ได้เก็บครับดังนั้นเอ่อตั้งแต่ผมว่าอันดับที่ห้าลงมาจนถึงอันดับที่สิบ สิบสองเลยก็ว่าได้ครับมันยังมีโอกาสที่จะทำแต้มเปลี่ยนอันดับกันอยู่อยู่ได้อยู่นะฮะสำหรับการขึ้นไปที่โซนเพลย์ออฟนะฮะ ต้องตามดูกันต่อไป ส่วนโซนตกชั้นนะครับผมสามอันดับสุดท้ายอันดับยี่สิบสองเป็นฮาวมีสี่สิบห้าอันดับยี่สิบสามบาร์สลีย์สี่สิบสองแล้วก็อันดับที่ยี่สิบสี่ลูตันทาวน์มีสี่สิบเอ็ด สามทีมนี้ อยู่ในโซนอันตรายก็จริงครับแต่ทีมที่อยู่เหนือขึ้นไปครับแต้มไม่ห่างเลยนะดูดิสโต๊กซิตี้สี่สิบหกชาลตันสี่สิบหกฮัดเดอร์ฟิลด์สี่สิบเจ็ดโบโลมีสี่สิบเจ็ดเบอร์มิงแฮมสี่สิบเก้าครับคะแนนค่อนข้างไล่เลี่ยครับยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงอันดับได้อยู่นะในอีกสี่เกมที่เหลือของ The Championship อังกฤษครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคร้ายที่ต้องตกชั้นไปในฤดูกาลนี้นะฮะ โปรแกรมของ The Championship ในนัดที่ สี่สิบสาม ในสุดสัปดาห์นี้นะครับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมก็จะมีชาลตันเจอเรดดิ้งบาร์สลีย์พบวีแกนแบล็กเบิร์นเจอเวสต์บอมดาร์บี้เคาน์ตี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดฟูลแลมจะพบกับคาร์ดิฟฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เจอลูตันทาวน์ฮาวครับเปิดบ้านเจอกับมิลวอลโบโลเปิดบ้านพบกับบริสตอลซิตี้เบรสตันเจอฟอเรสต์แล้วก็ควีนส์พาร์คเจอกับเชฟเวนฮะ ส่วนวันอาทิตย์เหลือไว้สองคู่เนาะก็เป็นสโต๊กเจอเบอร์มิงแฮมแล้วก็สวอนซีเจอกับทางลีดยูไนเต็ดนั่นเองอืม นั่นก็เป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกาโชเมื่อคืนนี้ฮะมีอีกสองคู่สุดท้ายของเกมที่สามสิบเอ็ดเนาะก็ปรากฏว่าสปอร์ครับทีมบ๊วยนะฮะก็แพ้ให้กับอูดิเนเซ่ไป ศูนย์สาม แล้วก็ เวโรนาเสมอกับอินเตอร์มิลานไป สองสอง ไปดูกันที่ตารางคะแนนเลยดีกว่า ตารางคะแนนนะยูเว่ยังนำไปที่หนึ่งมีเจ็ดสิบห้าคะแนนอันดับสองลาซิโอครับฟอร์มแผ่วไปเรื่อยๆฮะก็แต้มอยู่ที่หกสิบแปดตามหลังยูเว่เจ็ดคะแนน มากันที่อันดับสามแหละอันนี้จริงๆผมผมบอกตามตรงว่าน่าสนใจมากสำหรับอตาลันตานะเพราะว่าแรงมามากในช่วงแบบหลายเกมหลังสุดเนี่ยก็ตอนนี้อตาลันตาขึ้นมาอยู่ที่สามนะเบียดอินเตอร์ลงมาอยู่ที่สี่แล้วอตาลันตามีหกสิบหกอินเตอร์ที่สี่เนี่ยมีอยู่หกสิบห้า ถ้าพูดถึงแค่สี่อันดับแรกเนี่ยคงหนีไปไม่พ้นสี่ทีมนี้หรอกครับยูเว่ลาซิโออตาลันตาอินเตอร์ที่มีลุ้นไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกใน ฤดูกาลหน้า ส่วนรองแชมป์เนี่ยลาซิโอที่ตอนแรกว่านอนมาก็ไม่แน่ครับเพราะอตาลันตาแรงขึ้นมาแล้วแล้ว มันประเด็นอยู่ที่ว่าการลุ้นแชมป์เนี่ยยูเวนตุสตอนนี้แต้มนำห่างก็จริง แต่ว่าตอนนี้นำลาซิโอเจ็ดแต้มเนาะนำอตาลันตาแปดแต้มแต่ อีกเจ็ดนัดที่เหลือของเกาโชเนี่ย ยูเวนตุสเนี่ยเดี๋ยวจะมีคิวเจอกับทางลาซิโอแล้วก็อตาลันตาด้วยคิด คิดในแง่ความมันนะถ้ายูเว่แม่งแพ้สองเกมนั้นนะโอ้โหลุ้นแชมป์นี่แม่งสนุกขึ้นมาอีกเยอะพอสมควรเลยทีเดียวก็เดี๋ยวต้องตามลุ้นกันต่อไปว่า จะเป็นยังไงเนาะ ส่วนโซนยูโรปาลีกครับอันดับห้าเป็นโรม่าห้าสิบเอ็ดอันดับหกนาโปลีห้าสิบเอ็ดแล้วก็อันดับเจ็ดที่พอได้ลุ้นครับก็เป็น เอ ซี มิลานที่ฟอร์มแรงขึ้นมาครับตอนนี้มีสี่สิบเก้าคะแนนคงเป็นสามทีมนี้นี่แหละที่ พอได้ลุ้นไป ยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้านะครับผม ส่วนโซนตกชั้นเนี่ยเอ่อตอนนี้สามทีมสุดท้ายอันดับสิบแปดเป็นเจโนมียี่สิบแปดเอ้ยยี่สิบเจ็ดครับ อันดับสิบเก้าเบรชายี่สิบเอ็ดแล้วก็อันดับที่ยี่สิบสปอร์มีสิบเก้าคะแนน เบรชากับสปอร์เนี่ยบอกตามตรงอ่ะเหนื่อยหน่อยฮะเพราะว่าฟอร์มไม่ค่อยดีแล้วก็แต้มห่างจากโซนปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างเยอะครับรวมเจ็ด เจ็ดคะแนนเนี่ยส่วนเจนัวพอได้ลุ้นครับตอนนี้มียี่สิบเจ็ดคะแนนหลังจากที่เพิ่งชนะมาเมื่อนัดก่อนเนาะคะแนนเลยพอที่จะลุ้นแซงพวกเลเช่หรือไลบีทางซามโดเรียอะไรพวกนี้ได้อยู่นะก็อันนี้เป็นสถานการณ์โซนท้ายตารางของเกาโชเนาะ ซึ่งเกมถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเกมนัดที่สามสิบสองแล้วครับวันเสาร์นี้ฮะ มี สามคู่ลาซิโอเจอซาซูโอโลเบรชาเจอโรมาครับแล้วก็คู่ที่ผมคิดว่ามันคือคู่ที่เป็นซุปเปอร์อภิมหาบิ๊กแมตช์นั่นคือยูเวนตุสครับจะเจอกับทางอตาลันตาที่ฟอร์มโคตรแรงครับเดี๋ยวมารอดูกันว่า ยูเว่จะตัดอตาลันตาออกไปได้หรืออตาลันตาจะดึงยูเว่ลงมาให้ลุ้นแชมป์กันแบบได้สนุกในช่วงท้ายเกมก็คงต้องตามลุ้นกันนะ ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยมีเจนัวเจอสปอร์กายาลีเจอเลเช่ฟิเรนติน่าพบเวโรนาปาม่าเจอโบโลญญาอูดิพบกับลาซามแล้วก็นาโปลีเจอกับเอซีมิลานนี่ก็เป็นคู่หนึ่งที่น่าสนใจครับเพราะว่าแย่งโควต้ายูโรปาลีกกันโดยตรงเลยก่อนที่คู่สุดท้ายครับจะเตะในคืนวันจันทร์นะก็จะเป็นอินเตอร์มิลานเจอกับทางโตริโน่นั่นเอง ไปกันที่ลีกสุดท้ายครับเมื่อคืนนี้ฮะลาลิก้าสเปนนัดที่สามสิบห้าแล้วมีสามคู่เอบาเสมอเลกาเนส ศูนย์ศูนย์ มาโยกาทีมท้ายตารางครับเอาชนะเลเบนเต้ไป สองศูนย์ แล้วก็แอตเลติกบิลบาวก็แพ้ให้กับทางเซบีย่าไป หนึ่งสอง สถานการณ์ของลาลิก้าสเปนตอนนี้ฮะมาดริดยังนำไปที่หนึ่งครับเตะน้อยกว่าเพื่อนอยู่หนึ่งเกมครับเดี๋ยวมาดริดเตะคืนนี้ครับตอนนี้มาดริดมีเจ็ดสิบเจ็ด บาร์ซ่าอยู่ที่สองมีเจ็ดสิบหกครับไล่บี้เหลืออยู่คะแนนเดียว ถ้ามาดริดชนะได้คืนนี้ก็ทิ้งบาร์ซ่าสี่แต้มเหมือนเดิม อันดับสามเป็นแอตมาดริดมีหกสิบสามคะแนนอันดับสี่เซบีย่าหกสิบสามคะแนนเหมือนกันนะก็สี่ทีมแรกจะได้โควต้าไปแชมเปี้ยนส์ลีกเนาะ อันดับห้าบียาร์เรอัลห้าสิบเจ็ดอันดับหกเกตาเฟ่มีห้าสิบสามครับแล้วก็ทีมที่พอจะสอดแทรกขึ้นมา แย่งอันดับหกอันดับห้าได้ก็คงจะมีโซเซดัดมีห้าสิบเอ็ดบาเลนเซียห้าสิบรวมไปถึงบิลเบาที่มีสี่สิบแปดนั่นเอง ส่วนโซนตกชั้นครับก็มีมายอร์กาครับอันดับสิบแปดเนาะมีสามสิบสองคะแนนอันดับสิบเก้าเลกาเนสยี่สิบเก้าแล้วก็อันดับสุดท้ายที่ตกชั้นไปแล้วนะคือเอสปันยอนมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนครับก็ทีมที่พอได้ลุ้นนะก็เลกาเนสเหนื่อยหน่อยครับเพราะว่าห่างจากโซน โซนปลอดภัยเนี่ยอยู่หกคะแนนและเหลือการแข่งขันอีกแค่สามเกมเท่านั้นเองครับดังนั้นบอกเลยว่ายากพอสมควรคงจะมีแค่มายอร์กาเนี่ยแหละพอได้ลุ้นอยู่เนาะที่ห่างจากโซนตกชั้นแค่ สามคะแนนนะก็เดี๋ยวมารอลุ้นแล้วกันเพราะว่าทีมที่อยู่เหนือโซนตกชั้นขึ้นไปเนี่ยอาราเบสคืนนี้แม่งดันเจอกับเรอัลมาดริดด้วยไง <laughs> ก็เป็นโจทย์หนักสำหรับอาราเบสที่จะหนีตกชั้นในค่ำคืนวันนี้นะ อย่างที่บอกฮะโปรแกรมในคืนวันนี้มีโซเซดาดเจอกับกรานาดาแล้วก็เรอัลมาดริดพบกับทางเดโปร์ติโวอาราเบสนั่นเอง นั่นนะฮะก็เป็นทั้งหมดของฟุตบอลที่เตะจบไปในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ ยังคงลุ้นสนุกนะไม่ว่าจะเป็นลาลิกาสเปนกัลโช่เซเรียอารวมไปถึงพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แม้ว่าจะได้แชมป์ไปแล้วฮะแต่ว่า ในการลุ้นหนีตกชั้นแล้วก็การลุ้นแย่งตำแหน่ง top four เนี่ยยังคงดุเดือดไปจนถึงเกมท้ายๆเลยฮะ และก่อนที่ จะมาทักทายคอมเมนต์กันช่วงท้ายนะครับผมก็อย่างที่ผมได้บอกแจ้งไปเมื่อคืนนี้นะฮะวันนี้นะครับผมตอนสิบโมงเอ้ยไม่ใช่ตอนสิบโมงตอนหกโมงเย็นในบ้านเรานะครับผมจะมีการจับสลากประกบคู่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับตอนหกโมงเย็น แล้วก็ตอนหนึ่งทุ่มตรงก็จะเป็นคิวของยูโรปาลีกที่จะจับฉลากในรอบแบบแปดทีมสุดท้ายเหมือนกันครับก็ใครที่ไม่ได้ไปไหนก็เดี๋ยวไป ลุ้นกันใน ช่วงเย็นนะครับว่าใครจะได้เจอกันในฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลนี้เนาะมาทักทายในช่วงท้ายครับผมคุณฟลุกบอกว่าแมนยูชนะห่างสามประตูอีกแล้วครับดีใจฮะก็แมนยูถือว่า ฟอร์มค่อนข้างดีนะชนะห่างสามลูกมาแล้วสี่เกมติดไม่ว่าจะเป็นชนะเชฟฟิลด์ สามศูนย์ ชนะไบรตัน สามศูนย์ ชนะบอร์นมัธ ห้าสอง รวมถึงเมื่อคืนชนะแอสตันวิลล่าไปอีก สามศูนย์ นะฮะ คุณสมเพชรบอกว่าแมนยูไม่เคยยอมแพ้นะครับคุณเชบอกว่าเสียแมนยูแซงครับผม สวัสดีคุณเชนะ แล้วก็คุณลูบอกทักทายคุณลูครับสวัสดีคุณปาทูนึ่งครับคุณเจริญชัยบอกว่าอันดับหกไปยูโรปาลีกได้ไหมหมายถึงอ่าพรีเมียร์ลีกใช่ไหม เอ่อคือจะไปยูโรปาลีกในกรณีที่ แมนซิตี้ครับอุทธรณ์ที่จะไปเล่นฟุตบอลยุโรปเนี่ยไม่ผ่านนะครับผมทำให้โควต้าที่จะไปเล่น ฟุตบอลยุโรปของแมนซิตี้เนี่ยถูกแบนอันดับมันก็จะเลื่อนลงมาถึงอันดับหกครับแต่ตอนนี้ ผลอุทธรณ์ยังไม่ออกมานะแต่ตอนนี้ขอยึดอันดับห้าที่ไปยูโรปาลีกก่อนนะของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมคุณ ดี วี ที บอกว่าสู้ๆแมนยูต้องไปยูฟ่าให้ได้นะครับผมโอเคก็เป็นประมาณนี้นะฮะใครที่มาไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะฮะวันพรุ่งนี้ ไปก่อนละฮะสวัสดีครับ